สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่พริ้งนะคะ กับพวกเราที่จะมาเปลี่ยนคุณให้สวยพริ้งด้วยความพอดีค่ะ
สาวๆพริ้งทุกคนคะวันนี้ดิฉันนะคะขออนุญาตบุกถ้ำเสือค่ะ
ค่ะ เราดูแบบร็อกชิคมากเลยวันนี้คืออะไร
เราเป็นสกอยตัวแม่เลยทีเดียวค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับเทรนด์2ล้อที่เรียกว่ามาแรงตลอดกาลอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
พี่เกดเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าเจ้าสองล้อเนี่ยมันมีเสน่ห์ไงทำไมผู้ชายถึงอยากได้มาครอบครองกันนักกันหนาไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ย
นี่ไง
นั่นไง
อืม
ปัญหาถัดมาก็คือว่าถ้าเกิดเขาอินกับบิ๊กไบค์
ค่ะ
อ่ะ
แต่เราเนี่ยยังไม่อินเลย
ยังไม่อิน
ไม่อินสุดๆ เราจะสามารถแบบทำยังไงที่จะอยู่ร่วมกับเขาได้คะพี่สกอยตัวแม่
ค่ะ ใจเย็นคุณทุกคนค่ะใจเย็นนะคะสาวๆทุกคำถามวันนี้มีคำตอบค่ะช่วงหน้ากับพริ้งค่ะ
อุตะ
ค่ะ
ไงงี้เลยอ่ะ
แขกรับเชิญดีๆอ่ะ
แขกรับเชิญกันเองมากค่ะ
ถึงเนื้อถึงตัวนะ
เอาเหรอ
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะปรบ
ค่ะ
ครับ
มือต้อนรับพี่เปิ้ลณัฐบูรณ์ไตรนาทีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
คือวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่โชว์รูม
ดีจัง
Indian and Victory Motorcycle ประเทศไทย
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งพี่เปิ้ลเป็นท่านเจ้าของ
ท่านเจ้าของ
กิจการ
ใช่ครับ
นี่ไงตัวพ่อของงานมอเตอร์ไซค์เราจะมาคุยกันว่ามันเก๋
ใช่ไง
หน้าดูเลือด
ขนาดไหน
ครับ
ฝาดนะวันนี้คุณอะ
เหรอดีดี
คุณ เมื่อกี้ตกลงวิธีการซ้อนมอเตอร์ไซค์เป็นแบบนั้นเหรอ
ใช่นั่นเราปกติเราซ้อนบ้าเหรอ
อ๋อ อ่ะ
เอางี้เป็นการเป็นงานนิดนึง
นิด
อ่าฮะ
นะคะเราพูดกันเพราะว่าต้องยอมรับว่าไอ้เทรนด์มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มันมาแรง
นึง
ใช
มากประมาณ
ครั่บ
กี่ปี
เป็นเทรนด์จริงๆเนี่ยผมว่านะสองหรือ3 ปีเนี่ยฮะ
มันทำไมอะพี่ทำไมผู้ชายถึงต้องชอบมอเตอร์ไซค์อะ
เธอทำไมชอบมอเตอร์ไซค์อะ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นความรู้สึกตั้งแต่เด็กๆเลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนเด็กๆผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่
อืม
ค่ะ
อืม
เราชอบขี่จักรยานเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นแก๊งพอโตขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เราก็ไม่มีโอกาสทำลักษณะอย่างนั้นไม่มีโอกาสที่แบบว่าขี่มอ
ใช่ ค่ะ
จะมาขี่จักรยานเล่นกันก็ไม่ใช่ละ
จักรยานเป็นแก๊งกับเพื่อนก็ไม่มีแล้วใช่มันได้ความรู้สึกที่ว่าผู้ชายในเวลาขี่เนี่ยมันได้เจอกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มผู้ชายกัน
ค่ะ
อืม
ผมว่ามันรู้สึกกลับไปเป็นความเป็นเด็ก
อีกครั้งอืม
อีกครั้งหนึ่งในการที่เราสามารถขี่มอไซค์เที่ยวเล่นไปที่ต่างๆได้
การมาเจอกันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยมันก็สามารถไปนัดเจอกันก็ได้อะไรก็ได้แต่ทำไมต้องมอเตอร์ไซค์
อือฮึ
อืมใช่
มันมีความน่าหลงไหลน่าดึงดูดขนาดไหน
ครับ
ค่ะ
ก็เปรียบเทียบเหมือนกันตอนเราขี่จักรยานรู้สึกไหมว่าเวลาเราขี่จักรยานเนี่ยเรารู้สึกเรามีภาพที่เปิดกว้างกับธรรมชาติสิ่งรอบๆมันไม่มีอะไรขวางกั้นมันไม่เหมือน
อืมอ่ะ
ไม่เหมือนขับรถ
รถนะฮะใช่มอไซค์เนี่ยมันง่ายในการที่ว่าเราขี่เสร็จปุ๊บมันใช่ไม่ใช่แค่ว่าขี่มอไซค์จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
อ่ะใช่ใช่ ค่ะ
ในระหว่างทางมันเกิดเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ในการที่ขี่ไปกับเพื่อนไปกลุ่มเนี้ยเราก็จอดเข้าปั๊มน้ำมันกินข้าวกันนั่งคุย
ค่ะ
แวะพัก
กัน
อ่า
มันคือความอิสระจริงๆถ้าเกิดคนขี่จะรู้ว่าความอิสระ บนอานมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
จากคิดยังไงถึงยอมให้เปิ้ลขี่มอเตอร์ไซค์
ผู้ชายเราต้องรู้จักการขี่มอเตอร์ไซค์อย่างถูกต้องก่อนเราถึงจะไว้ใจให้ออกไปแต่คุณผู้หญิงทุกคนคะมันเป็นอย่างนี้คือเราจะมีความคิดว่า
อืม
ตายแน่ออกไปคว่ำแน่รถคว่ำรถ 10 ล้อเฮ้ยจริงๆ
อย่างนั้นจริง
ให้
10 ล้อ
ๆตายแน่
พรเชียว
เกี่ยว
<laughs> ที่หันมา
ไม่คิดอย่างนั้นจริงๆคือขับออกไปมันมีความเป็นไปได้ว่าจะโดน10 ล้อเกี่ยว10 ล้อดูดรถคว่ำ
ฮะ นิดนึงอะเนาะ
อือฮึ
รถอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยผู้หญิงเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดเช่นกันว่าทำไมเราถึงคิดแต่เรื่องนี้
อืม อืม
ทำไมเราไม่คิดบ้างว่าเขาจะขี่ออกไปแล้วได้รับความสุขแล้วก็ขับกลับมาอย่างปลอดภัย
นี่ไง
อือฮึ
แต่คุณผู้ชายเองก็ต้อง มีความเข้าใจในการขับขี่ซึ่งตรงนี้แต่ว่าพี่เปิ้ลจะตอบได้
ให้พี่เปิ้ลอธิบายนิดนึง
ใช่
ครับ
ว่ายังไงถึงจะปลอดภัย
สำหรับคนที่จะเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
ทำยังไงอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการขี่มอเตอร์ไซค์ต้องยอมรับว่า มันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าสี่ล้อ
ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการออกไปแต่ละครั้งเนี่ยในตัวมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยเราก็ต้อง มีความเข้าใจว่าในมอเตอร์ไซค์ที่เราขี่เนี่ยมันเป็นมอเตอร์ไซค์ประเภทอะไรเหมาะกับการขี่ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไม่ควรที่เอามอเตอร์ไซค์ผิดประเภทไปใช้อีกประเภทหนึ่งอย่าง
อืม
อ่
เช่น
อย่างเช่น
า
มอเตอร์ไซค์บางทีเนี่ยใส่ล้อที่ผิดประเภท ใส่ล้อเป็นล้อหนาม
ค่ะ
โดยเทรนด์บางทีเขาชอบกันรู้สึกโอ้มันดูเท่จังเลย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอไปวิ่งบนถนนจริงๆแล้วเนี่ย บนถนนคอนกรีตที่วิ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่เหมาะ
ค่ะ
มันวิ่งไม่ได้
กับล้อใช่จริงๆล้อประเภทนั้นเนี่ยเหมาะกับการที่จะไปวิ่งอยู่ในสนามที่เป็นทางฝุ่นนะครับ
อืม
ก็คือต้องศึกษา
อืม
ต้อง
ต้องมีความ
รู้จัก
มีความ
ศึกษา
รู้
เข้าใจ
มอเตอร์ไซค์
เข้าใจ
ใช่
ไม่ใช่
ถูก
ใช่
อยู่ดีอุ้ยสวยจังเลยซื้อแล้วก็ไปขี่
แต่งให้สวยอยาก
ใช่
แต่ง
ได้แบบนี้
แต่ง
เท่
คือเงินมีไง
อืม
แต่
ฮะ
แต่ปัญญา
ปัญญาน่ะ
<laughs> เจริญสติ
สติอะเนาะ
ใช่
อย่างแรกคือตัวรถที่เราต้องมีความ
ตัวรถต้องรู้จัก
ความเข้าใจ
เข้าใจแล้วก็ทำให้มันถูกต้องกับประเภท
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วตัวคนล่ะคะ
ตัวเราเองในการขับขี่เนี่ยเราก็ต้องแต่งตัวเนี่ยมีความสำคัญ
ค่ะ
มากในการที่จะออกเดินทางในทริปแต่ละครั้ง
ค่ะ
ค่ะนี่ไง
รองเท้าเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เสียงมา
นี่ไง
เสียงมา
เสียงมา
เสียงมาเราก็หันว่า
หูตั้ง
เรา
เอ๊ะ
มากเลย
ก็หัน
เสียงอะไร
อ่ะหูตั้งจริงๆเห็นเห็นเห็นหูตั้ง
หูตั้งเห็นไหมเห็นหูตั้งไหม
นะครับอย่างเรื่องรองเท้าเรื่องกางเกงเรื่องแจ็คเก็ตต่างๆหมวกกันน็อกเนี่ย มันมีความที่ มันเป็นเรื่องของ safety อะฮะ
นี่ไงคนชอบไปคิดว่ามันแค่เก๋ร้อนจะตายใส่ทำไมจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการเจาะลึกกัน
ค่ะ ใช่
ของ
ด้วย
อ่าฮะ
อย่างนี้ขอใช้ประโยคว่าไม่ล้มไม่รู้
ใช่
อ๋อ
อย่างรองเท้านะฮะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่รองเท้าที่มันมีหัวเหล็กหรือมี safety เนี่ย
ค่ะ
เวลารถคว่ำลงไปเนี่ยมันก็สามารถช่วยป้องกันขานิ้วเท้าเรา
เอา
ค่ะ
ได้
ค่ะ
บางคนที่ใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยเวลาขี่เนี่ยคว่ำเนี่ยนิ้วหลุดออกไปเลยนะครับ
อ๋อ
มีโอกาสที่นิ้วหลุดถ้าเกิดเราใส่รองเท้าที่มันมีการป้องกันที่ดีเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยได้
คือ
เครียด
กางเกง
มันแข็งปุ๊บมันก็ไม่งอไม่อะไรละ
ใช่กางเกงเวลาล้มมันมีส่วนเนี่ยเวลา ลงกับพื้นเนี่ยถ้ามันมีเกราะส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ป้องกันในเรื่องของ
อ่า
ใช่เสื้อผ้า
สะโพกต่างๆได้
สะโพกหัวเข่า
เขามีเกราะนะ
ใช่
อะไร
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเหมือนกันไม่ว่าแจ็คเก็ตไม่หมวกกันน็อกที่เหมาะสมเนี่ยมันสามารถช่วยชีวิตเราได้จริงๆ
ต่างๆ น
หมวกกันน็อกแต่
นะครับ
ะ
เขาชอบใส่กันเป็นแบบหมวกครอบ
เออหน้า
อันนั้นมันเป็น
ครอบ
ม้า
แนวไงปัญหาคือมันเป็นแนวที่ว่าสมมติอย่างคนขี่ฮาร์เลย์เนี่ยแล้วคนขี่พวกรถสไตล์ cruiser เนี่ยเขาก็จะไม่สนุกที่จะใส่แบบ
อ่ะ ค่ะ
ปิดไปหมด
เต็มตัวเต็มไปหมด
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นสไตล์ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าเกิดว่าสามารถใส่อะไรที่มันครบได้มันก็จะดี
ค่ะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ซึ่ง ก็บอกตัวเองเหมือนกันเพราะก็เป็นเหมือนกันนะฮะเวลาขี่
ต่อไปนี้ใส่รองเท้าผ้าใบไม่ต้องขี่เลยนะ
อุ้ยเอ้าเ
จ้ะ
เออนั่นไง
ฮ้ยเรื่องครอบครัวเดี๋ยวก่อนนะคะดิฉันจะพักให้เขาไปตีกันหลังไมค์ก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อเรื่องของบิ๊กไบค์และเรื่องของสาวๆที่จะไปอยู่กับหนุ่มบิ๊กไบค์จะเป็นยังไงค่ะ
พูดไปเลย ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาเดินทัวร์กันบ้างเพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์การแต่งตัวเนี่ยมันมีมากมายลิงก์
ใช่ ใช่
ครับ
มาจากช่วงที่แล้วที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่เก๋แต่มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ยังค้างไว้เพราะเมื่อกี้เราคุยกันว่า
อืม
เราต้องรู้จักรถของเราเราต้องรู้จัก
ค่ะ
save ตัวเอง
ทักษะ
ด้วย
และที่เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรู้จัก skill ของการขับรถ
ครับ
อันนี้
ด้วย
อืมอืม
สำคัญ
ครับ
ใช่
ค่ะ
ก็บางคนเนี่ยอย่างเปิ้ลเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่เด็กแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็มีความเข้าใจโดยตัวเองแหละว่าจะต้องขี่อะไรยังไงบ้างแต่พอเราได้ไปเรียนรู้ทักษะที่ถูกต้อง
อืม
เหมือนเราไปเรียนหนังสือฮะเราก็จะเปิดโลกความคิดเราเพิ่มมากขึ้นว่าสิ่งที่เราทำคือถูกหรือผิดอยากจะเตือนหลายๆคน
ค่ะ
อืมค่ะ
เลยว่า คนที่จะหันมาขี่มอเตอร์ไซค์ผมว่าขี่ได้แต่ว่าควรต้องเรียนรู้ในการที่จะขี่ให้เป็นและขี่กันให้ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
เพราะการขี่ในการออกทริปต่างๆเนี่ยวิธีการวางรูปแบบขบวนในการขี่ควรจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
อืมอืมอืม
คนที่ขี่เป็นควรจะต้องนำยังไงบ้างคนที่ขี่ไม่แข็งควรจะต้องอยู่ในลำดับยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
มันมีสัญญาณ
อ๋อ
มันมีทุกอย่าง
มือ
คือไม่ใช่เฮโลกันไ
มี ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ป
ใช่
ใช่
ถ้าสมมติว่ามีทุกอย่างอย่างเงี้ยเราในฐานะที่เป็นแฟนอะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่รู้สึกว่าเอองั้นก็ให้เขาขี่ก็ได้เพราะว่า
เพราะเขาปลอดภัยเขา
มันเบาใจ
มันปลอดภัยเขาดูแลตัวเองมันต้อง
รู้
ค่ะ
ดูแลซึ่งกันและกันมันก็จะลด ค่อยๆลดความกังวลใจซึ่งจริงๆต้องบอกว่าผู้หญิงที่บางทีมีปัญหากับการที่ แฟนจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้อะไรหรอกห่วง
อืม
ห่วงใช่
ห่วงเท่านั้นเองอย่างของจ๋ากับพี่เปิ้ลเนี่ยจ๋าไปซ้อนหนแรกเนี่ยคือพี่เปิ้ลขี่ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่เขาก็ไปทริปของเขา3วันพอเขาถึงเชียงใหม่ปุ๊บเราก็นั่งเครื่องตามไปจ้ะ
ค่ะ อา
สบายสบาย
นั่งเครื่องสวยๆหอบหมวกกันน็อกไปหนึ่งใบแล้วก็
อาๆๆ อืม
ขอแนะนำให้เลือกหมวกกันน็อกที่เข้ากับแฟชั่นของตัวเองจะได้รู้สึกปลาบปลื้มขึ้นอีกนิดนึง
ใช่เดี๋ยวเราต้องคุยเรื่องแฟชั่นกันนิดนึงแต่ก็คือไปแล้วก็ไปนั่งซ้อนขึ้นดอยลองซ้อนดูสักทีมันมีเสน่ห์ของมันจริงๆอย่างที่บอกมันได้ลมได้กลิ่น
ใช่ใช่ใช่
เออ
สนุกมันอยู่กันมันอยู่กันสองคนอ่ะ
เรารู้สึกว่ามันเปรียบเทียบแล้วมันคล้ายๆกับการทำความรู้จักเพื่อนสนิทเขาอะ
อาๆๆ
เออซึ่งมันก็จำเป็น
เออจริง
คือใช่ไหมคือแทนที่เราจะไปบอกว่าเพื่อนเธอเหรอฉันไม่คบหรอก
นะ อืม
เธอต้องมากับเพื่อนฉันเท่านั้นเธอต้องไปซื้อรองเท้ากับฉันเท่านั้น
ถูกต้องไม่ได้ถูกถูก
อืม
ไม่ได้
ถูก
เอออันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เราก็ต้องไปเจอเพื่อนเขาบ้าง
ทำความรู้จักเขา
ใช่
ค่ะ
บ้าง
ว่าเขาเป็นยังไงอาจจะลองแล้วรู้จักแล้วชอบหรือไม่ชอบอีกเรื่องนึงแต่
อืม
ใช่
เหมือนต้องลองทำความรู้จักดูก่อนซะหน่อย
ใช่ถูกต้องพอได้ลองแล้วก็ลองหาจุด
ใช่
สมดุลของกันและกัน
ค่ะ แอบถามต่อไปว่าผู้หญิงที่ซ้อนเนี่ยค่ะเขาต้องระมัดระวังแบบในเรื่องของการแต่งตัวหรืออะไรยังไงบ้างให้พี่เปิ้ลแนะนำสักนิดนึงก็ได้ค่ะเผื่อที่
อือฮึ
อืม
บางคนแบบคิดจะซ้อนมอไซ
อือฮึ
นิดนึง
ค์จริงแต่แต่งตัวอย่างไม่เหมาะสมเลย
อ๋อ
อือฮึ
ไปที่จะซ้อนก็ซ้อนไม่ได้อะไรเงี้ยคือ
ใช่
ใช่
เขาต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เหมือนกันก็เหมือนกับผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันผู้หญิงที่นั่งเนี่ยก็ควรมีเครื่องแต่งกายที่มี protection ที่ดี
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รองเท้ากางเกงเสื้อหมวกต่าง
ค่ะ
เออ
นี่ไงมันก็จะมีอย่างนี้นะแอบให้ดูอย่างเช่นกางเกงอะนะ
เอออยากเห็นนะแอบอยากเห็นนิดนึง
มันก็จะมีกางเกงมันจะหนาหนาใช่ไหมคะ
ก่อนแรกเราชอบนะปกติกางเกงยีนมัน่จะไม่มีการเสริมตรงนี้เข้ามาแต่อันนี้คือเพื่อให้เข่ามันพับได้
ใช มันก็จะมีใช่ ใช่ แต่นี่มันก็หนา
นี่คือใส่
สบาย
ๆใช่
เป็นสนับเลย
ใช่ใส่เป็นสนับเลย
ใช่ครับต้อง
ๆอืม
ก็ดูแบบถ้าเกิดอย่างคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็น cruiser เนี่ยก็จะไม่ชอบแบบแต่งตัวเหมือนสปอร์ตเพราะว่ามันจะดูไม่ค่อยเข้ากัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเป็นกางเกงยีนที่แบบว่าใส่สามารถ
หนาหน่อยอันนี้หนามาก
ใช่สามารถกางเกงผ้าก็จะหนาพวกผ้า Kevlar ก็จะเหนียวเวลาล้มเนี่ยมันก็จะไม่ฉีกขาดง่าย
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมี
มี
อุ๊ยมี
พวกชุด
ใส่
เกราะใส่เข้าไปที่ตัวเข่าใส่ไป
อ๋อ
อืม
ที่ตรงก้นสะโพกอะไรพวกนี้
สะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ยชอบการอยู่ดีๆ
ป้องกันเอาไว้
มันเหมือน
เป็นกระเป๋า
ใช
เสริมโหงวเฮ้ง
ออกมาข้าง
่
เลยนะแบบว่า
นอก
ใช่
จริงๆมันเป็นแฟชั่นที่เก๋นะ
มันเป็นจุด ใช่แล้วคุณก็จะดูบึกบึนบึกบึน
เท่ครับเวลาใส่ไปว่าชุดมันเท่
ไม่ต้องมาผูกไว้กับหัวเข่าให้วุ่นวายไม่ได้จะไปเตะ
เออ
อย่าง
ใคร
ถูกถูก
ถุงมือเนี่ย
ครับ
พี่ถามนิดนึงว่ามันพิเศษกว่าถุงมือทั่วไปยังไง
ถุงมือเนี่ยจะมีถุงมือที่มันเสริมเกราะเหมือนกัน
นี่
เวลาล้มต่างๆเนี่ยจะมีความเหนียวของมัน
พี่เห็นหนาหน่อย
อืม
กับถุงมือที่ป้องกันในเรื่องของแดดอะล้มธรรมดาเนี่ย มันมีเรื่อง
ระดับความปกป้องของเขา
การ ระดับใช่
อ๋อ
ใช่ถ้าเราจะขับแบบว่าความเร็วสูงพวกรถสปอร์ตลงสนามกันเนี่ยก็จะมีชุดที่แบบเป็นชุดหนังจริงๆเลย
อ่า
เสริมเหล็กไหม
ใส่ถุงมือเป็นเกราะเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งโดยทางปกติเนี่ยเป็นถุงมือที่บอกว่ามีเสริมโครงสร้างให้มันมีความเหนียว
เหมือนที่บอกว่าถ้าล้มไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช
มือต้องรับ่น้ำหนัก
เพราะว่า
ใช่
มาอะไรอย่าง
เรา
ใช่
นี้ใช่ไหม
ทันทีนะเราเอามือลงก่อน
ใช่
อืม
ฉันช้อปปิ้งหมวกกันน็อกละ
เอ้ยเอ้า
น้องพูดสิน้องพูดน้องพูด
คือจะบอกว่าหลายๆคนก็คิดต่อไปบอกว่าจะเป็นผู้หญิงสาวที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะแบบแต่งตัวสวย
อือฮึ
ใช
ได้ไหม่ เราก็จะบอกได้ว่าสวยได้ค่ะอ่ะอย่างนี้สมมุติหลายคนอาจจะคิดว่านี่มันสมชายจดปลายเท้าหรือเปล่า
จริง
อุ้ยสมชาย
นี่แหละสมชาย
สมชาย คือฉันใส่ฉันจะต้องดูแบบไม่โอเคแน่ๆจริงขอแนะนำให้นำมาผูกเอวคุมไหล่ทำอะไรได้หลายอย่าง
อุ้ยตายขอโทษค่ะ
อืม
หรือใส่เข็มขัดเข้าไปหน่อยไหมถ้ามันโค้งแล้วมันดูบอยๆไปอะไรเงี้ย
อือฮึ
ใจ
คือจริงๆแล้วเราว่าเสน่ห์ของการไปซ้อนมอไซค์ของผู้ชายเนี่ยคือการที่เราแต่งตัวเป็นพวกเดียวกับเขานะ
อือฮึ
อ่ะ
นี่หมวกกันน็อกมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่ง่เห็น
ใช มัน
อ่ะเปิ้ล
บอกว่าเจอพี่เปิ้ลครั้งแรกนี่หมวกกันน็อกพี่เปิ้ลสีอะไรคะ
สวยมะ สีทองเลื่อม
โอ้
glitter แบบนี้แต่เป็นสีทอง
ครับ
ใช่ฉัน
ใช่ใช่
แรง
ตกใจมาก
นิดนึง
มาก
ฉันถึงกับไม่แน่ใจเบา
มันจะเข้ากับฉันนะ
อย่างคนชอบแฟชั่นเนี่ยก็จะหมวกอย่างเงี้ยเป็นหมวกรูบี้
ๆอืม
จากฝรั่งเศสนะครับตัวหนังก็เป็นหนังแกะ
อ่ะ
ของที่ดิฉันใส่เป็น limited โดย
เป็นหนังแกะ
Karl Lagerfeld
นี่ไงนางก็หาวิธีความสนุกของนางได้
เออ
ใช่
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 อยากอยู่กับผู้ชายบิดมอไซค์นาง
คือเป็นคนมีอะไร
มันมีความสนุกนะ
ก็ซื้อหมวกนะ
เออ
โมเมไม่แนะนำรองเท้าส้นสูงที่ทรงตัวยาก
อ่ะใช่
จริงจริงแต่ว่า
ๆเพราะว่าขึ้นลงลำบากอะไรลำบาก
ใช่และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะเป็น ankle boot นะมันใส่ยากนะ
ankle boot เนี่ยจริงๆแล้วมีคนชอบคิดอะให้ดูนิดนึงนะคะว่ารองเท้าของเราไม่เกี่ยวกับรองเท้าพี่เปิ้ล
อ่ะให้ดูให้ดูอ่ะถือ ค่ะ เออเออ
<laughs> คือรองเท้าข้อขาแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณขายาวนะคะ เหมือนน้องสิพิจินีที่เป็นนางแบบก็รอดไปง่าย
คุณก็รอด ค่ะ
ค่ะ
มากนะคะ แต่ถ้าคุณข้อขาสั้นเท่าดิฉันนี้นะคะ <laughs> วิธีการทำให้รอดนั้นก็มีอยู่บางอย่าง
ทำไง
ค่ะ
นะคะคือถ้าเกิดสมมติอะถ้าจะใส่ต่อกันไปอย่างนี้
อ่ะ
ให้ยาวๆไปเลย
เลย ให้ยาวๆไปเลยมันก็จะแลดูเหมือนขายาวมากเพราะมันสีดำยาวเท่ากันหมด
ใช
ค่ะ
ห่รือถ้าเกิดจะเกิดชีวิตแบบนี้อย่างดิฉันที่มีการตัดระหว่างอะก็อาจจะเป็นการใส่ที่มันไม่สูงมากจนเกินไป
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณใส่ขึ้นมาเป็นขนาดนี้เนี่ย
ปึ๊บช่วงขา
ช่วงขาคุณเหลือน้อยค่ะ คุณก็จะดูยิ่งขาสั้นหนักกว่าเดิม
ใช่ช่วงล่างโหลดเตี้ยเลย
จริง
ก็ต้องเหลือให้มันยาวๆนิดนึง แล้วก็นอกเหนือจากนั้นถ้าใส่เป็นกางเกงยีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำว่าให้เหมือน
นี่จะมีด้วยนะดู
พับขานิดนึง แล้วก็ให้เหลือเห็นเนื้อนิดนึงค่ะ
การที่มีสามีขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นข้ออ้างให้เราเยอะรู้ป่ะสนุก
คุณคะ
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นเราก็สามารถที่จะแบบมีหมวกอะเนาะเราก็ต้องมีหมวกติดไว้นิดนึงแล้วก็หรือแบบมีผ้าคาดผม
นี่ ผ้าคาดผมเนี่ยอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะที่เป็นแฟชั่นของคุณสาวๆได้ค่ะก่อนใส่
ค่ะ
ใช่
หมวก ถ้าเกิดใครบอกว่าผมฉันเสียทรงฉันใส่หมวกฉันไม่โอเค
ใช่โหมันมีเราสามารถเต็ม
เออ
พันพงพันผ้าไปก่อนปกป้องผมเราก่อน
ที่เลย ถูกถูก
ใช่
ผ้าก็เลือกให้
ต้อง
แต่ถ้าพี่ผมยุ่งปุ๊บพี่ก็บอกสามีจัดทรงให้พี่เลยอ่ะ
สามีซื้อที่แพงที่สุดที่เราต้องการได้ วันนี้จริงๆเห็นพี่เปิ้ลบอกว่ากำลังจะมีงานด้วย
ครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่รักมอเตอร์ไซค์ไปงานให้พี่เปิ้ลบอกได้เลยค่ะ
ใช่
ครับ
ว่างานนี้ที่ไหนอย่างไร
อยากให้เชิญไปที่งาน Bangkok Motorbike Festival นะฮะที่ Central World
เป็นงานใหญ่ประ
ค่ะ
วัน
จำปีนะใช่ค่ะ
ใช่ครับ ก็วันที่ 28 มกราคมจนถึงวันที่ 1 กุมภา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในงานก็จะมีตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ค่ายต่างๆที่มาจัดแสดงรถแล้วก็ขายนะครับแล้วก็จะมีร้านค้าที่จำหน่ายพวกอุปกรณ์แต่งกายต่างๆก็จะมีจัดทำโปรโมชั่นกันลดพิเศษภายในงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์ก็สามารถขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่ด้านลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย
ฟังพริ้งวันนี้อาจจะยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าอยากจะให้แฟนคุณเนี่ยทำความเข้าใจกับมอเตอร์ไซค์
ครับ
ค่ะ
ไปด้วยกัน จูงมือ
ใช่
ใช่
กันไปจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยมันปลอดภัยอย่างนี้มันเหมาะแบบนี้แบบนั้นแบบ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
นี้ค่ะ
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆละ
ค่ะ
ช่วงหน้าขอเชิญซ้อนมอเตอร์ไซค์หน่อย
ไว้
เฮ้ยพี่รอตอนนี้เลย
ดีไหมคะ
ฮี
จริง
ดีครับ
เกา
อยากให้ลอง
กลัว
ไม่ต้องกลัว
พี่ชอบ
พี่ทำได้น้องทำได้
เยอะ
เดี๋ยวพี่ให้ซ้อนสามีพี่รับรองปลอดภัย
กรี๊ดงั้นซ้อนเลย
นั่นไง
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าเรา3คนจะซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไงในพริ้งค่ะ
ค่ะละค่ะพร้อมไหมคะ
โอ้ย นี่เป็นหมวกดีไซน์แบรนด์ของพี่เปิ้ลเองนะคะ
ใช่ นี่ไงสามีเป็นดีไซเนอร์นอกจากเป็น
ชอบเลย
biker เป็นดีไซเนอร์
คือ
ตื่นเต้น
เขาตื่นเต้น
อย่าตื่นเต้น
เขาขอสิ่งที่ดูง่ายที่สุดละกัน
และดูเป็นประโยชน์กับกระโปรงน้องได้ไปเลยจ้าอูรอเลยจ้า
โอเค โอเคค่
พี่
คุณ
ะ
นะคะตาม
น้องคุณ
สวัสดีค่
อายุ
พี่
ะ
พี่คนอันนี้
เชิญอินเดียนเลยค่ะ
เนี่ย
ชแวบแอบปิ๊ง
พี่เปิ้ลขี่ให้พี่
นี่ไง
ขึ้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวบอกมีวิธีขึ้นด้วย
เฮ้ยเก๋
ค่ะ
เวลาขึ้นมาพี่ขึ้นก่อนใช่ป่ะ
อะ
ค่ะ
แล้วขึ้นเสร็จปุ๊บเหยียบตรงนี้นะแล้วก็จับไหล่แล้วก็ก้าวข้ามมาอย่างนี้เลย
ร้อนนิดนึง
ค่ะ
แล้วนั่ง
เออ
มันจะง่าย
โอเค ค่ะ
ฉะนั้น
คือจับ
ชอบประโยค
เชิญเลยค่ะ
ไหล่เปิ้ลใช่ไหม
ก้าวข้ามเนี่ยแหละ
ใช่
พี่ขออนุญาตนะคะ
อ๋อ
ขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วพอจะขึ้นเนี่ยก็คือจะบอกสัญญาณอ่ะพร้อมขึ้นได้เลย
โอเค
คือขาคนขับเนี่ยจะตั้งละรับแล้ว
โอเค
ค่ะ
สู้เขา
ตั้งปึ๊บ
อ่ะจับเหยียบขึ้น
ค่ะพี่เกดสู้เขาค่ะ
ได้แล้วกู
ข้าม
ดูดีมากอ่ะแล้วนะคะพี่ขึ้นแล้ว
ฮึบ
มันจะง่าย
นะคะ
โอเค
ขึ้นแล้วนะคะ
เหยียบแล้วขึ้นโอเค
ปึ๊บ ปึ๊บ
อุ้ยโทษค่ะจะมีการหมวกชนกันบ้างนะคะ
อ่า
พี่อยากเกาะอะไรก็เกาะเลยค่ะก็แค่พี่เปิ้ลสามีพี่จ๋าเท่านั้นเอง
ใช่
เต็มที่ไปเลยนั่นงานนางซบเลยเห็นปะล่ะ
อย่างนี้ เออ
อ่า พร้อมนะ
ค่ะ
วู้ฮู้เขาดูสบายมากเลย
มันน่ากลัว
เป็นไงคะได้ลองนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างยังกลัวอยู่ไหม
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหม
เพราะเราได้รถที่แบบเหมือนจริงๆแล้วเหมือนนั่งเป็นแบบผู้โดยสารในรถธรรมดา
เออเออเออใช่
อันนั้นก็เลยยิ่งง่ายกว่าเดิมไม่ต้องทรงตัวใดๆ
พี่เกดเป็นไง
สำหรับพี่เกดรับรู้ถึงความสนุกความอิสระแล้วก็ลมมันคนละ
อ่า
feel กับการขับรถอ่ะอันนี้มันเป็น
ใช่
feel ที่ทำให้เรารู้สึก ฉัน control โลกใบนี้
ใช่แล้วมันจะรู้สึกเหมือนเรา connect กับธรรมชาติเบาๆคือถ้าไปซ้อนอยู่แบบภูเขาอะไรเงี้ยนะมันจะได้กลิ่นดินกลิ่นฝนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง
มันยิ่ง มันคืออิสระ
เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเนาะ
สำหรับ
ใช่เป็นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งระดับของความสัมพันธ์ของคนสองคนนะ
เห็นพวกเราดูสวยเก๋ขนาดนี้ก็เปลี่ยนแฟนเป็นคุณผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์กันดีกว่าค่ะเอาเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
ไม่ใช่ ให้แฟนเราหัด
อ๋อ
ให้แฟนหัดขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้
ขี่มอไซค์ปะ
ไปด้วยกันไงไปด้วยกัน
นะคะ โอเคโอเค
ไป
เป็นยังไงคะดีไหมคะ
หายกลัวละ
หายกลัวไหมคะ
หายกลัวละ
เรียกว่าน่าจะได้ทุกคำตอบนะคะแต่ว่าขอบอกอีกนิดนึงค่ะคือต้องยอมรับนะว่าความชอบของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามันสำคัญอยู่ที่เราต้องมีความพยายามที่จะปรับจูนเข้าหากันให้ได้นะคะขอแค่ความเข้าใจก็ไปด้วยกันได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้นะคะพริ้งก็หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอบคุณสถานที่สวยๆตรงนี้แล้วก็ความรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์มากมายที่พี่เปิ้ล
ค่ะ
ครับผม
นำมาให้เราด้วยนะคะขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะค
ค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณขอบพระคุณนะ
ะ
ไม่
คะ
แล้ว
เป็นไรน
ค่
ก็
ะ
ะ
ฉันเบื่องานแบบว่าหนุ่งหนิงฝั่งนั้นขอขอบคุณร้านอย่างเต็มๆก่อนนะคะ
ค่ะ
HDP Cafe แล้วก็ Showroom Indian and Victory Motorcycle ประเทศไทยนั่นเองค่ะที่วันนี้ให้เรามาแว้นกันเต็มที่เลย
ใช่ค่ะแล้วกลับมาพบกับพวกเราพริ้งที่จะมาเสิร์ฟสาระสร้างความเข้าใจในเรื่องใกล้ตัวให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ
ใช่ ค่ะแล้วมาพริ้งไปด้วยความพอดีกับพวกเราพริ้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ฟิวฟิวบรึ้นบรึ้นบรึ้นเอาอีก
ต่อ ไปต่อไหมล่ะ
กางเกงในเรื่องของ safe เชิญเข้าเบรกช่วงหน้าคุยเรื่อง
ไม่ต้องอ่านไม่ได้เป็นพิธีกรเดี๋ยวหนูคุยเอง
อะไร
ใช่
ไม่ต้องอ่าน
ต่อ
เอาเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ของเปิ้ลเอาสิกางเกงสิ
ก็หันไปมองพอดีเลยว่า
ไม่ต้องกางเกง
เอาเหรอ อ๋อกางเกง
กางเกงอะกางเกง
ฉันรักเขา